เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ สิบ บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ เอ็ม วี พี ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง สาม เท่า ใช้ดีกว่าสบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด บู ยี่สิบสอง เพื่อรับเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ด แล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้ ในส่วนของคลิป อี พี ที่สาม ครับทุกคนที่เราตัดจบไปแบบนั้นนะ เพราะว่าผมลืมอัดในส่วนของการทำดาบเทพเงาที่เราสะสมวัตถุดิบอะไรทุกอย่างครบเป็นที่เรียบร้อย ผมก็เลยตัดจบไปแบบละครไทยเลยนะครับผมใน อี พี ที่สี่นี้ครับทุกคนเรามีในส่วนของดาบอะตอมิกครับ DIO Bando แล้วก็ไปแอบทำในส่วนของโบลี่มาด้วยนะทุกคน ซึ่งเจ้าโบลี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งพอๆกับ Ultra Instinct เลยนะครับผมว่า skill ตัว Z เนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะเลยนะอ่ะก่อนที่ไปดูคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของอัปเดตใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะ อย่างแรกนะครับผมทุกๆ สิบ นาทีเนี่ยมันจะมีในส่วนของอุกกาบาตตกลงมา ซึ่งอุกกาบาตตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะไม่ชอบแบบสุดๆเลยนะครับผมมันจะตกอยู่ที่ Ninja Village มันจะมีแจ้งเตือนนะครับผมว่าตกอยู่ที่เกาะไหนนะ อันนี้มันตกอยู่ที่ Ninja Village นะ ซึ่งเอ่อขอเปลี่ยนดาบก่อนผมไม่ชอบเทพเงาในส่วนของเกมนี้เท่าไหร่มันไม่ค่อยเก่งนะครับผมเจ้าอุกกาบาตตัวนี้ทุกคนเราต้องไปถึงตัวมันนะครับผมเราถึงจะสามารถที่จะตีได้ แล้วคิดดูครับว่า damage ที่ผมทำได้ <laughs> โอ้ย damage น้อยแบบมากๆเลยอะทุกคน คือเลือดของอุกกาบาตเนี่ยมันมีเป็นร้อยร้อยล้านเกือบพันล้านนะครับผมแล้วคิดดูครับกว่ามันจะตกมาถึงตรงเนี้ย มันจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการตี มันค่อนข้างที่จะตีนานนะสำหรับเลือด เจ็ดร้อย แปดร้อย ล้านเนี่ย ซึ่งต้องรอเขาเปลี่ยนใหม่นะครับผมเหมือนว่าเขาจะโหวตแล้วจะเปลี่ยนให้อุกกาบาตกลับไปเป็นเหมือนเจ้าทะเลนะ ซึ่งก็น่าจะดีกว่าที่มันตกลงมาจากฟ้าอย่างเงี้ย เพราะว่ายังไงเราก็ไม่สามารถที่จะกระโดดขึ้นไปตีแบบสูงๆได้เนี่ย มันกระโดดได้ไม่กี่ขั้นเองอะ เออ แล้วก็ส่วนต่อมาครับ ตรงที่เกาะ Mansion Island นะทุกคนมันจะมี เอ็น พี ซี ที่ถูกเพิ่มเข้ามาอยู่ สอง ตัว ก็จะเป็นในส่วนของซอนจินวู Shadow Monarch นะครับผมเราต้องการในส่วนของเอ่อ Leveling System แล้วก็ สามสิบ Dungeon Coin แล้วก็เงินอีก สามสิบ Billion นะครับผม gem อีก ห้าหมื่น นะ ซึ่งค่อนข้างที่จะทำยากแบบมากๆเลยคืออัปเดตเนี้ยแล้วผมมาเห็นอยู่ตรงเนี้ยทุกคน คิดว่ามันน่าจะ drop มาจากบอสสักตัวแต่ไม่ใช่นะครับผมเราต้องมา craft เอานะทุกคนแล้วการ craft ครับ เราต้องใช้ในส่วนของ orb จากบอสทุกตัวมา craft แล้วมันไม่มีการันตีนะครับผมโอกาสที่จะสำเร็จครับทุกคนจะมีอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วดูวัตถุดิบครับ orb atomic orb legendary orb มิว orb curse orb อะไรต่างๆ นานาของบอสทุกตัวที่อยู่ใน map แล้วก็จะเป็นในส่วนของชิ้นส่วนอุกกาบาตนะครับผมโอกาสครับสำเร็จ สามสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ย ไม่มีการันตี บ้าหรือเปล่า เนี่ย นี่เป็นอีกหนึ่งระบบที่ผมโคตรไม่ชอบเลยสำหรับการ craft แล้วไม่มีการันตีเนี่ย ซึ่งไอ้ระบบการ craft ผมก็ไม่ชอบอยู่แล้วนะ ยิ่ง craft แล้วไม่มีการันตีนี่ผมยิ่งเกลียดเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของพลังของเอ่อมันชื่ออะไรนะซาสึเกะอ่ะใช่นะครับผมซาสึเกะครับทุกคนเราต้องใช้ในส่วนของ raid coin ทั้งหมด ห้าสิบ อันนะครับผมแล้วก็จะมีโอกาส craft สำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนคิดดูครับ raid เนี่ยมันต้องลง สิบห้า wave นะครับผมแล้วทั้งหมด สิบห้า wave เนี่ยเราจะได้ในส่วนของ raid coin มาทั้งหมด หนึ่ง อันครับ แล้วในการลงเนี่ยมันไม่ใช่ลงง่ายๆนะ มันต้องใช้ Special Ticket สาม อันต่อการลง raid หนึ่ง ครั้ง ทุกคนครับ แม่งโคตรหายากเลยสำหรับ Special Ticket อ่ะแล้วก็ต่อมาอุกกาบาตนะครับผมเราจะใช้เป็นเศษอุกกาบาตทั้งหมด สาม อันนะครับผมมา craft เป็น Meteor Core ตัวนี้เพื่อ craft เป็นเอ่อ Leveling System นะครับผมอาจจะใช้เป็นในส่วนของ Raid Coin มา craft เป็น Meteor Shard ก็ได้นะ แต่จะมีโอกาสสำเร็จ สามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห แค่เห็นแค่นี้ผมก็ไม่อยากเล่นแล้วอะไอ้พวกที่ของที่ไม่ได้ drop มาจากบอสแล้วไม่มีการันตีให้เนี่ย ผมโคตรเกลียดเลยทุกคนผมโคตรเกลียดเลยอ่ะอย่างที่เราพูดไปนะครับผมในการลง raid เพื่อจะเอาเหรียญมา craft เป็นเจ้าอุจิฮะซาสึเกะใช่ไหมทุกคนเราต้องไปที่เกาะในส่วนของ Ninja Island นะครับผมกลับมา Ninja Island อีกแล้วนะ ซึ่งในการที่จะ craft Special Ticket เนี่ยทุกคนเราต้องใช้ในส่วนของ ticket ธรรมดา เจ็ด อันนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของโอกาสที่จะ craft สำเร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับทุกคนคือมันไม่ได้การันตีที่จะ craft Special Ticket สำเร็จทุกครั้งแล้วคิดดูครับว่าเราต้องใช้ในส่วนของ Summon Core ทั้งหมดเท่าไหร่ ถ้าใช้เงินซื้อเราต้องฟาร์มอีกกี่ สิบ ล้านพันล้านเราถึงจะได้ Special Ticket มาแบบเยอะๆ แล้วในการที่จะ craft ticket เนี่ยเราต้องใช้ในส่วนของ gem แล้ว gem เกมเนี้ยมันได้มาจากการตีบอสแล้วก็ drop จากมอน ซึ่งมอนเนี่ยมัน drop แบบยากมากๆเลยนะครับผมในการลง raid นะทุกคนแล้วก็มาลงตรงนี้นะครับผมใช้สาม Special Ticket ในการลงซึ่งทำให้ผมไม่ค่อยชอบใน map แบบนี้แล้วนะในการมาของอัปเดตนี้นะครับผมคือถ้าลงพวก dungeon แล้วใช้ในส่วนของ ticket ธรรมดายังพอว่าทุกคนแต่แม่งใช้ Special Ticket โอ้โห ทำให้เป็นลมแทบจับเหนื่อยมากในการ craft แต่ละตัว ซึ่งปกติหลายๆ map มันก็มีในส่วนของระบบ craft อยู่แล้วไหม อย่างเช่นเอ่อ Blox Fruits อย่างเงี้ย โอ้โห ทุกคนเหนื่อยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวพลังใหม่ที่ผมไปแอบทำกันนะครับผมก็จะมีในส่วนของ I am Atomic หนึ่งร้อย ปี DIO Vampire ครับ แล้วก็ Broly กันนะ ตอนนี้มีในส่วนของอุกกาบาตตกมาพอดีอยู่ที่ Boss Island เอ้ย เกาะนี้ เดี๋ยวเราลองใช้ Atomic ดูนะครับผมว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ I am Atomic บึ้มบึ้มบึ้ม damage อยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้าน หนึ่งร้อย ล้านแล้วครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน สองร้อย ล้านทุกคน damage เยอะมากๆนะ อันนี้เป็นในส่วนของอุกกาบาตด้วยนะครับผมไม่สามารถที่จะปีนขึ้นไปตีได้ โอ้โห คือแบบต้องรอใช้ I am Atomic เท่านั้นเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น God Speed ก่อน เพราะว่าตอนกลางคืนพลังโจมตีเราจะน้อยลงแบบมากๆเลยนะ I am Atomic อ่า อันนี้คูณสอง damage นะครับผม คูณสอง damage damage จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้าน หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน โอ้ damage หายไปเยอะมากเลยอะ คือน่าจะดีสุดแล้วมั้งสำหรับนิสัย The Sun เพราะว่ามันคูณสาม เนี่ย อุกกาบาตตกพื้นทุกคน เราไม่สามารถที่จะไอ้นี่มันได้พอดีนะครับผม เนี่ย มันก็ไม่ได้ของขวัญน่ะ คือมันจะมีพลังอะไรวะที่สามารถที่จะตีอุกกาบาตที่กำลังตกพื้นได้ คือถ้ามันจะทำจริงๆอ่ะ มันควรที่จะทำเป็นในช่องของกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็กดตี แล้วมันก็จะถือว่าอุกกาบาตถูกตีอ่ะ เหมือนใน map map หนึ่งที่ผมจำไม่ได้แล้ว เป็นเกี่ยวกับ map One Punch Man อ่ะ เออ ในส่วนของ skill เราไปลองใช้กับพวกมอนธรรมดาดีกว่านะครับ skill ตัว Z ครับมาประมาณนี้เลยนะครับผม มันคือดาบที่ค่อนข้างที่จะไม่เก่งเท่าไหร่อ่ะ ผมมองว่าซอนจินวูกับดาบ toji เก่งกว่ามากๆเลยนะครับผม skill ตัว Z อืม มันเหมือนกับฟิตพีทเลยนะ skill ตัว X ครับ เนี่ยเหมือนกับฟิตพีทเลยอะทุกคน skill ตัว C บึ้ม อันนี้ก็เฉยๆอะแล้วก็ skill ตัว V นะครับผม ตัว Z กับตัว V เนี่ยดีสุดแล้วนะ เพราะว่า damage มันค่อนข้างที่จะเยอะแบบมากๆเลย ซึ่งผมจะให้มันอยู่ต่ำกว่าดาบ toji แล้วก็ดาบซอนจินวูนะ ไอ้เจ้าดาบ Atomic เนี่ย แต่มันก็ถือว่าดีสุดแล้วนะครับผมถือว่าดีสุดแล้ว แล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของ DIO Vampire ครับทุกคน skill ตัว Z ปับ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  damage เยอะมากทุกคนสำหรับ skill ตัว Z หมัด DIO เนี่ยเป็นอีกหนึ่งหมัดที่ค่อนข้างที่จะเก่งที่สุดในเกมแล้วนะครับผมอ่า มูตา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 ต่อยไม่กี่ทีก็ตายแล้ว แล้วก็ตอนนี้มีในส่วนของคูณสอง drop ด้วยนะทุกคนมันก็น่าจะทำให้ เอ่อทำพวก Solo Leveling ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเออว่ะผมลืมคิดไปเลยว่ามันมีคูณสอง drop เฮ้ยเดี๋ยวเราไปลองตีเอ่อ ไอ้นี่ดูไหมว่าเราจะได้คอของมันมาหรือเปล่า มูตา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 โอ้หลบอีกแล้ว แล้วก็ skill ตัว X ครับ Roller Coaster บึ้ม โอ้ย ทีเดียวตาย ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง skill ตัว Z skill ตัว X แล้วก็สุดท้ายครับ skill ตัว C Star Platinum ซาวาดูโต ศัตรูจะไม่สามารถทำ damage กับเราได้นะครับผมมีแค่เราเท่านั้นที่จะสามารถทำ damage กับศัตรูได้ โอ้ย โอ้โห ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผมสำหรับหมัด Dio Brando คู่นี้นะ คือผมชอบเลยอะและก็สุดท้ายครับโบลี่แบนโดเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น The Sun ตอนกลางวันต้องเปลี่ยนเป็น The Sun ตอนกลางคืนต้องเปลี่ยนเป็น God Speed ไม่งั้น damage มันจะหายไปเยอะเลยนะครับผม skill ตัวแรกครับตัว Z นะครับผมค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยก็คล้ายๆในส่วนของไอ้นี่เลยนะ Ultra Instinct ก็ดีอยู่ skill เดียวอ่ะทุกคนนอกนั้น skill มันไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่นะครับผมก็ระยะเนี่ยเหมือนกันเลยนะระยะเหมือนกันเลย อุ้ยเกือบห้าสิบล้านประมาณสี่สิบกว่าล้านนี่ครับผม skill ตัว X บึ้มปล่อยพลัง แล้วก็ เราต้องเปลี่ยนเป้าหมายอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะ skill ตัว C นะครับผม skill ตัว C จะเป็นการเปิดโล่นะทำให้ศัตรูไม่สามารถที่จะตีเราได้ แล้วก็เราไม่สามารถที่จะโจมตีศัตรูได้เช่นกันนะครับสุดท้ายท้ายสุดครับทุกคน skill ตัว V ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าศัตรูไม่อยู่ใกล้เรานะก็ดีสุดจะเป็นในส่วนของ skill ตัว Z damage เยอะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เป็นไปได้ทำ Ultra Instinct หรือถ้า Ultra Instinct หายก็มาทำในส่วนของโบลี่ก็ได้ แต่ถ้ามี Ultra Instinct อยู่แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องทำโบลี่นะครับผมก็น่าจะประมาณแค่นี้แหละทุกคนมันยังมีอีกพลังที่ผมไม่ทำก็จะเป็นในส่วนของอุจิฮะใช่ไหมที่มันมาใหม่เดี๋ยวผมจะเปิด stream นะครับผมเปิด stream แล้วก็มาเล่นด้วยกันนะแล้วก็ในส่วนของเจ้า Shadow Monarch ผมไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถทำได้หรือเปล่านะเพราะว่ามันใช้วัตถุดิบในการทำเยอะมากๆนะครับผมคลิปนี้ก็คงไว้ประมาณนี้แล้วกันผมคิดว่าโปรเจกต์ของ Shonen Piece เนี่ยผมจะเอาไม่เกินเก้านาทีนะครับผมก็เลยตัดจบไว้นิดนึงนะเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่มาดูครับเจอกันครับบ๊ายบาย